And yes, it's there! Boom. Deep cross. Can he finish? Sticks it away! And with that,
สวัสดีครับผมพบกับผมครับ kaling วันนี้กับรายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกองหน้าตัวใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เพิ่งโชว์ฟอร์มได้ดีในนัดแรกนั้นก็คือ J. Zirkzee นะครับโอ้โหมา Player of the Week เลยพอย้ายมาแมนยูนี่คือโหดจัดนะครับทุกคน คือตอนนี้ผมขออนุญาตหาตารางบอลก่อนว่าแมนยูจะเตะอีกนัดวันไหนนะ โอ้โห ตัวนี้คือผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมเปิดไม่ได้นะ ตามจริงคืออยากเปิดให้ได้นะ แต่เปิดไม่ได้นะครับ ก็ได้ไปยืม ID ของน้องปานมานะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ นี่ครับขึ้นเครดิตให้น้องนะครับ ขอบคุณมากครับน้องชายนะครับ น้องเขาส่ง ID มาน่ารักมากเลยครับ น้องเขาส่ง ID มาให้รีวิวนะสำหรับ J. Zirkzee ตัวนี้คือโคตรแจ่มครับ ตัน 99 นะครับ ตัวนี้ boost เขียวนะ แต่ถ้าไม่มี boost ไม่รู้ว่าตันประมาณเท่าไหร่นะสำหรับ Zirkzee ตัวนี้ Zirkzee ตัวนี้นะครับจะเล่นให้กับสโมสรแมนยูนะครับร่างนี้เป็นกองหน้ารูปร่างใหญ่นะครับ สูงอยู่ที่ 193เซนติเมตรอายุ 22 นะ ถนัดเท้าขวา น้ำหนักอยู่ที่ 87 ครับผม มาในสไตล์ Deep Lying Forward นะครับกองหน้าตัวหลอกนะครับผมสำหรับ หรือว่า false nine นั่นแหละครับผมสำหรับกองหน้าตัวนี้นะครับ Zirkzee นะ overall ก่อน boost อยู่ที่ 93มา boost แล้ว 99 นะครับค่าพลังเกมรุก 92 นะหาบอลดีใช้ได้ครับบอลต้น 83 dribbling 79 ครับ การไปกับบอล 78 ส่งสั้น 80 ครับ ส่งยาว 66 จบสกอร์ 91 นะ heading 76 ครับ ลูกตั้งเตะ 71 ลูกโค้ง 66 นะครับผม speed 84 ครับ speed ต้น 87 ครับ kicking power 84 นะ jump 71 ครับ ความแข็งแกร่ง 86 นะครับผม balance 71 stamina 80 ใช้ 2 เท้าได้ high นะครับ ร่างนี้นะครับ นี่มี boost เขียวนะครับ ตัวนี้ skill ที่ได้มานะครับ มี Mark Side Turn ครับ Grubby Side and Turn ครับ Sole Control ครับ Running Shot ครับ skill จบสกอร์ท่ายากครับ First Time Shot ครับ One Touch Pass Two Passing Super Sub แล้วก็ Fighting Spirit ตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะกับการเอามาเล่นเป็นตัวสำรองมากๆนะสำหรับใครที่ขาดกองหน้า super sub สำหรับใครที่ full แมนยูผมบอกเลยว่า ไม่ควรพลาดบอกเลย ตัวนี้โคตรแจ่ม เป็นกองหน้าตัวหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่า full แมนยูควรเก็บไว้นะ เพราะว่ากองหน้าแมนยูตัวนี้ก็หายากอะถ้าไม่มี epic นะก็คือจะมีฮอยลุนตัวเดียวนะ ตามจริงน้องเขาก็มีฮอยลุนร่างที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ นี่เป็นร่างที่อยู่ในแพ็คของพอสโคนะ อยากให้รีวิวก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันทุกคน น้องเขาน่าจะเปิดแพ็คแมนยูไปนะครับ นี่มีอีริกเซนด้วย ถ้าอยากให้รีวิวอีกก็คอมเมนต์มานะ แต่ส่วนตัวผมน่าจะยังไม่ได้รีวิวน่าจะข้ามแพ็คแล้ว เพราะว่าแพ็คพอสโคน่าจะออกไปอีกไม่นานนี้นะ ไม่เกินอาทิตย์นี้ไม่เกินวันพฤหัสนี้น่าจะออกแล้วใช่ปะหรือว่าออกไปแล้ววะผมขออนุญาตเข้าไปดูแป๊บนึงนะ เด็กผีน่าจะยิ้มหวานกันนะครับ นี่อีก4วันนะน่าจะวันพฤหัสนี้นะครับก็ potw ก็จะออกไปแล้วนะครับทุกคน เสียดาย คือตามจริงผมก็อยากตามล่านะผมบอกตรง โอเค ก่อนเราจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้เราขอ อนุญาตไปชมไฮไลท์กันหน่อยว่า Zirkzee ตัวนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิวโจซัว Zirkzee ครับไปครับ จังหวะแรกครับดูความเร็วครับวิ่งหนีกองหลังอย่างมากินยอสมาครับแล้วก็เอียงยิงติดก่อนแล้วก็ซัดไปลูก ติดเซฟทุกคนช็อตแรกนะความเร็วใช้ได้นะครับและลูกนี้เพื่อนจ่ายมาแบบถวายพานยิงติดครับแต่ว่าฉลับเข้าทางอุสมานเดเบเล่ซ้ำเข้าไปครับแล้วลูกนี้ปาดมาโจซัวแซมโอ้โหเรียบร้อยครับแต่วินเข้าไปครับโอ้โหปีเตอร์เช็คถึงกับงงเลยโอ้โหโหดเกิน ลูกนี้โจซัวดักได้ครับจ่ายไหลมาที่เนย์มาร์เนย์มาร์เอียงแล้วก็ปั่นครับโอ้โห เรียบร้อยครับบอลเกิดจากโจซัวครับแล้วดูจังหวะนี้แทงมาให้เนย์มาร์เนย์มาร์หลุดมาครับหลุดมาแล้วเห็นโจซัววิ่งมาด้านหลังไม่ยิงเองหักเข้ามาโจซัวยิงมุมแคบลูกนี้เข้าไปเลยครับทุกคนโอ้โห อย่างเวอร์ดูการรีวิวโหม่งตั้งมาโจซัวพักยิงโอ้โหเข้าอีกแล้วครับทุกคน มันเกินไปเปล่า เฮ้ย มาอีกแล้วครับ มาที่โจซัวครับมีเวลาเอียงครับแล้วก็ปั่นเรียบร้อยครับเป็นประตูทุกคนคือผมยิงฝั่งตรงข้ามไปจนเขาท้อเขาไม่บังคับกองหลังเลยอะทุกคนดูดิ เนี่ย ครับลูกที่7ครับโอ้โห ซัดสกอร์ครับคือมีประตูส่วนร่วมไปทั้งหมด7ลูกเลยนะเกมเมื่อกี้ครับแล้วลูกนี้ครับดูปาดมาแล้วก็หาช่องหนีเราโค้มาแล้วก็ยิงแสกหน้าเข้าไปอย่างนี้เลยทุกคน เวอร์เกินไปหรือเปล่าครับสำหรับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวนี้ ผมบอกเลยใครเปิดได้น่าจะดีใจครับผมรู้สึกว่า AI แม่งโคตรเก่งครับดูการจ่ายไซก้อยมาให้อุสมานแต่อุสมานยิงไม่เข้า โอ้โห การจ่าย through passing ของเขาครับแล้วก็ซัดไกลลูกนี้ก็ยังเข้าไปอีกทุกคนดู เวอร์เกินไปหรือเปล่าครับสำหรับจูสัวโอ้โห เวอร์แท้ๆดูการเพื่อนจ่ายมาสวยด้วยนะจังหวะนี้แล้วก็เจ้าตัวหาพื้นที่ได้ดีมากๆครับดู เบลลิงแฮมครับจ่ายมาโอ้โห แล้วจูซัวครับรับบอลมาไม่รับเลยครับคือ first time shot ไปเลย แล้วช็อตนี้ครับบอลมันไหลมาครับทางด้านเบลลิงแฮมครับแทงมาที่จูซัวครับแตะเข้าขวาครับแล้วก็ซัดครับลูกนี้ ใส่สกอร์เลยทุกคน มันเวอร์เกินไปหรือเปล่า กับชายคนนี้มาอีกแล้วครับทางด้านเนมาปาดเข้ามาจูซัวครับโอ้โหเสาแรกครับขออนุญาตเก็บหมดครับจูซัวบอก นี่ครับทุกคนมาดูครับ เนมาได้บอลมาไม่จับเลยครับแล้วก็ส่งต่อมาจูซัวชาร์จเข้าไปอย่างนี้ลอดขาเลยหรือเปล่าเนี่ย มาลาลูน่าครับจ่ายมาที่เนมาเนมาตอกส้นมาโจซัวขอหลอดม่วงหน้ากรอบลูกนี้ก็เป็นประตูทุกคน ช่วยผมตีเสมอขึ้นมานะโอ้โห เฮ้ยอันนี้ก็ลงครึ่งแรกนะถ้าลงครึ่งหลังนี่บอกเลยว่าโคตรแจ่มแน่นอน มี super sub เนาะ โอ้โหเวอร์ นี่ครับดูซัด ลูกบอลนี่คือ ปั่นโค้งๆเล็กๆน้อยๆนะแล้วลูกนี้ครับลูกสูตรเหมือนเดิมครับไปแล้วโจซัวครับหนีทางด้าน ตัวอะไรวะ ของแมนซิตี้มาแล้วก็ยิงเลยครับโอ้อากาจี้ครับวิ่งตามไม่ทันครับ เฮ้ยความเร็วก็พอใช้ได้ครับ ความแข็งแกร่งมีครับแล้วก็ปาดมาครับ รับบอลครับหนีมาแล้วก็ยิงโอ้โห ใส่สกอร์รัวๆเลยทุกคน เวอร์ไปบ้าดูครับหนีอาคันจี้มาครับ เบียดไม่เข้าดึงไม่อยู่ครับขออนุญาตซัดประตูเลยละกันครับ นี่ครับโจซัวครับโอ้โหเป็นลูกสูตรนะแล้ว messi แตะมาลูกนี้คือจ่ายบอลมาแบบได้เปรียบแล้วโจซัวครับใช้ความแข็งแกร่งที่มีอยู่แล้วก็ความเร็วที่มีอยู่นะ ก็มุดเข้ามายิงครับนี่ครับรับบอลมาแล้วก็ซัดครับโอ้โห เวอร์เกินนี่ครับของดีครับสำหรับ Player of the Week สัปดาห์นี้ บอกเลยว่าใครเป็นแฟนผีไม่ควรพลาดจริงๆครับสำหรับโจซัวตัวนี้ครับตัดเกรดกันครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ Zirkzee ผมบอกเลยแม่งโคตรโกงโคตรโหดไอ้ค่าพลังมันไม่ดีเท่าไหร่นะแต่แบบว่า แบบไม่ใช่ไม่ดีเท่าไหร่ดิไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นนะค่าพลังไม่ได้ดูเก่งเวอร์ขนาดนั้นแต่พอไปเล่นจริงทุกคนดู8นัดซัดไป19ประตูอันนี้คือน้องเขาไปเล่น ไม่รู้ว่าน้องเขาไปเล่นกับบอทมาก่อนหรือเปล่านะก่อนที่ผมรีวิวก็คือน้องเขาเล่นไป2เกมซัดไป8ประตูนะ นอกนั้นก็คือผมเล่นนะทุกคนก็คือตีไปประมาณ6เกมผมซัดไปอีก10ประตู อย่างเวอร์แล้วก็ assist ไปอีก2ลูกนะคืออย่างเก่งครับตัวนี้คือไม่รู้ว่าเป็นที่ AI หรือเปล่าผมเล่นแล้วรู้สึกโคตรเก่งเก่งจริง คือผมเล่นแล้วแม่ง AI ดีมากครับการหาช่องการหาพื้นที่การจบสกอร์คือดีมากครับเสียคือคล่องตัวนะความเร็วก็มีนะสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าใคร full แมนยูไม่ควรพลาดนะผมขอตัดเกรดอยู่ที่ประมาณ8เลยนะสำหรับตัวนี้ใครที่แบบว่าเล่นตัวนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มานะผมว่าสำหรับใคร ที่เล่นหรือว่าใครที่แบบว่ารอลองผมไม่อยากการันตีมากว่ามันจะเก่งมากนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ถ้า boost หมดมันอาจจะแบบว่าไม่ได้เก่งมากนะแต่อันนี้คือ มันมี boost ไงมันเลยเก่งขึ้นมาขั้นหนึ่งนะแต่ถ้าไม่มี boost จะประมาณไหนต้องรอดูกันอีกทีนะสำหรับอาทิตย์หน้านะเผลอๆเขาเรียกว่าอาทิตย์นี้เนี่ย โชว์ฟอร์มดีอีกนี่มีโอกาสที่จะมาอีกนะเผลอๆแฮตทริกก็ขนาดนั้นเลยหรอเด็กผียิ้มหวานนะคำพูดนี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าแจ่มแมวแจวเรือใช้ได้นะครับสำหรับผู้เล่น ที่อยากให้รีวิวใน Player of the Week สัปดาห์นี้ตัวไหนก็คอมเมนต์มานะไม่ว่าจะเป็นซาร่านะครับซาก้าหรือว่าคารูมิโตมะสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือว่าเป็นทางด้าน โควาซงโควาสิตสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ ผมก็จะพยายามหามาเปิดหรือว่า พยายามตามล่ามารีวิวให้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เขาเรียกว่าอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์มาแล้วกันตัวพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลวานดอฟสกี้หรืออะไรเงี้ย คอมเมนต์มาแล้วกันก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวPlayer of the Week โจซัว Zirkzee ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของสัปดาห์นี้นะ Player Player of the Week สัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ อยากให้รีวิวตัวไหน อยากให้พูดตั้งแต่ตัวอะไรคอมเมนต์มาครับพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อบ๊ายบายครับผมครับ